I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ @MeloTopUp อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเล่นเตียวเซียนเทคนิคการดักพุ่มหรือว่าจังหวะการแช่ให้มันแม่นนะครับผม หลายๆคนเนี่ยมีคำถามมานะครับว่าดักพุ่มแล้วไม่เจอคนเลยทำไมดักแล้วไม่เจอทำไมผมดักก็ถึงเจอนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดักพุ่มเนี่ยเราต้องอ่านเกมก่อนนะครับ เราต้องดูจาก minimap ถ้าเรามอง minimap อยู่ตลอดเนี่ยเราจะสามารถอ่านเกมได้ว่าเขาจะเดินทางไหนไปบ้างนะครับผม เกมนี้ก็เดี๋ยวดูผมเล่นนะครับผมว่าเล่นประมาณไหนนะครับแต่ผมจะค่อยๆเล่นแล้วก็อธิบายไปเรื่อยๆนะครับ wave แรกเนี่ยเราเคลียร์เสร็จเราเดินเข้าไปเวทป่าเขาได้นะครับผมเพราะว่าป่าเขาเป็นลิงนะ ลิงเวล2เนี่ยจะยังไม่ค่อยเก่งโอเค น่าจะไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวต่อเลือดเข้าไป1ทีนะเดี๋ยวเรารอ last creep ตัวเล็กก็ได้นะครับผมแต่เหมือนผมจะอยู่คนเดียวนะ เสี่ยงอยู่นะช็อตนี้เล่าเขาเดินเข้ามานะผมลาดได้แต่ผมต้องเสีย flick กว่าทุกคนไม่ค่อยคุ้มหรือเปล่าแต่คุ้มอยู่ เราตัด EXP ลิงได้นะ ผมจะยังไม่กลับเลนกลางนะครับผมจะเล่นตรงนี้ต่อผมติ๊กโจมตีด้วยนะ พยายามใช้เครื่องหมายคีย์ลัดให้เป็นนะครับผม สั่งโจมตีสั่งรวมตัวแช่ดักครับโหโดน creep ทุกคนผมนึกว่าเขาจะพุ่งใส่ creep แต่ไม่เป็นไรเราตี auto attack ไปครับผม รอจังหวะแช่ skill 1ก็ได้นะครับแล้วก็ตีตี ตี ตีเรียบร้อยครับผม first blood นะ
What a beautiful ice sculpture.
ก็ถือว่าเดินเกมได้ค่อนข้างสวยนะครับผมเปิดมาก็เป็น first blood แรกทีมเราได้มานะครับผม ผมมี skill 2ผมก็ติ๊กบอกเพื่อนนะแต่โอเคลิงน่าจะไปจบบนแล้วนะครับผมคงไม่ต้องรอลิงนะ mage เขาก็อยู่ข้างบนนะครับเห็นป่ะเราดูจาก minimap ให้เป็นประโยชน์นะครับผมแช่ไปครับ โดน2นะครับผมโอเคได้1ลิงเข้ามาตีแล้วนะครับผม ผมรอแช่อยู่ห่างแช่โดนนะแต่ว่าไม่มีคนตีดิ เอ้าเวรกรรมแล้วอย่างงี้ สู้ครับโอ้โหมันดูดเลือดเรียบร้อยผมว่าผมตุยเรียบร้อยแล้วยังไงตรงนี้ได้เปล่า โอเคก็แลกกันมานะครับ เขาหายหมดผมคิดว่าเขาน่าจะตีมังกรนะ เมดอยู่บน เราอาจจะรอดักตรงนี้นะยึดพุ่มก่อนเห็นปะเขาตีมังกรนะ
I will show you my favorite storybook.
เขาล่ากมังกรฝั่งนู้นลิงวอล์กมานะครับผมแช่ดักครับ skill 1 ulti เรียบร้อย1 kill แน่นอนช็อตนี้วิ่งออกเลยครับผม รอแช่กระต่ายนะ
Snow
หนึ่งแช่เรียบร้อยโดนนะ
cover
โอ้โหมาหลอดช็อกใส่เลยว่ะดุเกินไปปะ แช่ดักครับนี่เป็นไงโคตรแม่นได้ kill ด้วยนะครับผม โอเคถือว่า fight กันสวยอยู่นะครับ ผมดักลิงได้นะ <laughs> ตอนนี้ score kill ก็3ตัวแล้วนะครับผมสั่งเพื่อนรวมตัวนะเราต้องดักตรงนี้สูงนะเพราะว่าเขาจะมีคนกลับเห็นปะเนี่ยเห็นไหม นี่คือการอ่านเกมนะครับผม เพราะว่า creep บนเนี่ยมันกำลังจะชนไง carry มันต้องวิ่งกลับมารับ wave นะครับถ้าอย่างเงี้ยคือฝืนนะถ้าเกิดเทนได้เข้าเลยอ๋อเทนไม่ได้ว่ะทุกคน
This feels so
อาจจะพลาดโอกาสได้ kill ตรงนี้ไปนะครับผมเขาน่าจะกลับบ้านแล้วแหละ carry อ่ะ เฮ้ยยังไม่กลับว่ะ อย่างนี้โดนผมนะ skill 1โป๊ะโอเคตายนะครับผม4 kill เดินกลับล่างเลยป่าเขาติ๊กว่าให้ช่วยผมหมายถึงว่าแบบเล่นกับผมอะไรเงี้ยมั้ง ว่าผมเดินทำเกมอยู่ไงอุ้ยจะแช่ตัวเองสักหน่อยเมื่อกี้นี้แช่ไม่ทันนะครับ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าลิงจะสวนนะแต่ว่าโดน stun ก่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นการอ่านใจฝั่งตรงข้ามนะว่าเขาจะทำอะไรนะครับ slow ไปแล้วก็แช่ไป1ที แล้วก็ตามครับแช่ไปครับอุ้ยหลบหมดหลบหมดเลยค่อยๆถอยดีกว่าทุกคน ไม่ค่อยดีละ เราปิดด้วยดีนะผมเดินฉีกทางเนี้ย เดี๋ยวเรารอแช่นะ ถอยมาเพื่อน จังหวะนี้แหละ โอ้โห triple kill ดิครับผมแช่2 ulti 3โอ้โหช็อตนี้โคตรหล่อผมบอกเลย เห็นไหมมันเป็นจังหวะรอนะครับผมแบบ เพื่อนเราถอยออกมาลิงแช่รอไม่ทันผมแช่ช้าไปหน่อยนะ โดนนะโดนโดนโดนเพื่อนเอาเข้าเลยสวย ฮัลโหลให้ น่าจะได้สวยเพื่อน คือมันเป็นจังหวะแบบผมสั่งเพื่อนถอยอะเราให้เพื่อนถอยออกมาแล้วเขาต้องโถมเข้ามาใช่ไหมเราก็รอแช่จังหวะที่เขาโถมเข้ามานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจังหวะการแช่แบบ จังหวะรอนะครับไม่รีบแช่อะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะยังไม่ออกไปนะเพราะว่ามันยังแช่ยากอยู่แต่โอเคเพื่อนเล่นขนาดนี้ก็ต้องเอาหน่อย โดนนะ เขาก็โดดมาทุกคน ถ้าเขาแม่นตีคือตายแน่มาหลอด แพนด้าก็ชนะเลนไปแล้วนะครับผมหลังจากที่เราไปทำให้ตอนแรกนะแพนด้าก็ได้ชนะเลนไปนะครับเพราะว่าเวลแบบเวล4ก่อนนะครับผม แล้วโอเล่ามาเดินเนี่ยก็เดินได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผม
The future ruler of the
แต่ เขาเสียเปรียบเลนแพนด้าเราไปแล้วนะครับจากการที่เราไป gank ตอนแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นการเดินเกมช่วยเพื่อนนะครับผม จังหวะนี้คือเราก็ไม่ต้องรีบแช่ก็ได้นะ คือมันแช่ยากนะครับ เราพยายามใช้ skill 1ต่อไปก่อนนะครับ นวดเลือดนวดเลือดเข้าไปก่อน เพราะว่า skill 2เราเนี่ยมันค่อนข้างใกล้นะครับผม แล้วโดดหนี ลิงน่าจะหายตัวเข้า โอเค ลิงกลับไปแล้วนะครับผม
Come, I will show you my favorite storybook.
ยืน ดักตรงนี้ดูนะครับ เผื่อจะมีคนเดิน แต่ผมคิด ว่าไม่น่าจะมีคนเดินนะเขาอ้อมหมดแหละ
This feels so cool.
แช่ไป slow อุ๊ย แพนด้าเล่นนะ แต่ผมไม่เล่นอ่ะ มันลึกอะ เพื่อนเราฟรีบนหนึ่งคนนะ อุ้ย ผมโดน stun แล้วตรงนี้ก็บวก แต่อ้อยมาแล้วนะครับผม อ้อยสั่งถอยว่ะ อ้อยเล่นเถอะ โอเคได้ครับ อย่างน้อยก็ยังได้ roam มานะครับผม ใช้ flick ด้วยนะผม อ้อยมันตัดสินใจไม่ดีถ้ามันมาเร็วกว่านี้ผมว่าน่าจะได้สัก2อะ แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าสวยอยู่ยังได้มานะครับ ลิงเข้าเพื่อนเรา ผมแช่ดัก เอ้า เพื่อนไถ โอเคยังได้อยู่ ถ้าเกิดมันรอดนี่คือกำหมัดเลยนะ <laughs> แต่มันเป็นจังหวะพอดีอ่ะ มันก็โทษไม่ได้เหมือนกันเทนเขาไม่คิดว่าเราจะแช่เหมือนกันนะครับผม
Ultimately cover everything.
มันเป็นจังหวะเกมนะ ปักแช่ดักครับช็อตนี้ โดนแน่นอนแล้วก็ ulti ไปเลยครับผม หวานเจี๊ยบ หวานฉ่ำ น้ำแข็งใสอ่ะ <laughs> มาแจกบิงซูละ ใครอยากได้รสอะไรว่ามา กระโดดไปแล้วอ่ะ มาหลอด ยืนซ้อนนะ ลิงอยู่ไหนไม่รู้นะครับผม รอซ้อนอยู่ไกลๆนะครับ แต่ว่าอยู่ในระยะ skill แช่ไป โดนดิ โอ้โห โดนจริง แต่ไม่มี skill ต่อแล้วไง โอเค สวยแพนด้าทำดี อุ้ย ทีมเราเล่นกันค่อนข้างดีอยู่นะ
Dragon Kingdom fills me with joy.
ผมชอบโรม คนนี้นะโรมกับแพนด้าคือเล่นดีมากเลย เขาแบบ เขารู้ว่าแบบต้องเล่นกับผมอะโรมอะ เห็นปะสังเกตปะเขาจะเดินกับผมตั้งแต่แบบต้นเกมเลยนะ คือผมเรียกรวมแล้วคือเขามาเลยอะ <laughs> คงแบบ
The future ruler of the Dragon Kingdom.
จะเล่นแบบนี้ต้ องเชื่อใจกัน พอสมควรนะ
Who will it be?
แบบเรากด solo rank มาแล้วบางทีผมเล่น mage ผมเรียก roam มารวมตัวเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยมากับผมนะ แต่คนนี้คือค่อนข้างที่จะเชื่อใจผมอยู่นะครับ เราก็ต้อง
Beneath the facade of prosperity,
ไม่ทำลายความเชื่อใจของเพื่อนนะครับผม
dark currents flow.
เนี่ยเห็นปะ roam แบบเนี่ย roam ต้องเล่นแบบนี้นะ เดินโซนไปเลยนะครับ เพราะว่าเทมันถึกนะครับ เดินขึ้นแบบเปิด vision ให้ทีม ทีมจะเล่นง่ายมากนะครับ slow ให้แพนด้านะครับผม แพนด้าได้ kill ปะไม่ได้นะ แต่ตรงนี้ยังไง หูแช่ไป โอเค ค่อยๆนวด skill ไป เพราะว่าเขาต้องระวัง skill เรานะครับผม เขาจะค่อนข้างที่จะรำคาญ skill เราไม่รู้แบบจะโดนเราแช่ดักตอนไหนนะ ผมดักตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนไปตี dark นะครับผม อ้อยโผล่บนเนี่ยเขาไม่คิดว่าเราจะเอา dark หรอก เพราะว่าป่าโผล่บนไง ตอนนี้คือเขายังไม่เดินมาดู dark หรอก เพราะว่าเขาต้องรับ wave นะ เพราะว่า wave มันเข้า 3 ทางเลยนะครับผม
This feels so cool.
เสี่ยงอยู่นะดักอย่างเงี้ยถ้าเกิดลิงมัน walk เข้ามาก็คือโดนนะแต่ว่า เราเห็นลิงมันโผล่ล่างอยู่แล้วไง ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอเคปล่อย dark ได้สวยนะต้องปล่อย dark เงี้ยเพื่อนให้มันตีป้อมนะ slow ไป แล้วค่อยจ่าย skill หนึ่งอยู่ไกลๆนะครับผม แช่ดักอุ้ยไม่ทัน ถ้าเราเจอลิงจาก minimap แล้วเราถึงกล้าเล่นแบบนี้ได้นะเพราะว่าผมเห็นลิงจาก minimap นะผมก็เลยแบบเนี่ยเดินเข้าไปสูงได้นะครับผม ถ้าไม่มีลิงเนี่ยคือเราเดินสูงไม่ได้นะ skill ช่วยเพื่อนเอาได้ค่าด้วย <laughs> ลิงกำลังจะเข้ามาเล่นนะเห็นปะเห็นผมทิ้งระยะปะแช่โดน โอเคได้ค่านะครับผมไม่มีแช่ป่ะเพื่อน กำลังจะมา cooldown แช่ ตี ได้อยู่สวยแพนด้าโอ้โห flicker ใส่เลยว่ะ slow ให้แล้วยังไง โอเค น่าจะได้ป้อมล่างนะผมคิดว่า ไปแล้วว่ะไอ้อ้อยเข้าไปซื้อเวลาแล้วอ้อยโดนหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่อยาก flick เข้าไปนะ flick เข้าไปกลัว skill หนึ่งแล้วเขาไม่ตายนะผมไม่ได้เอา Holy Thunder มายังไงตรงนี้ผมเอา blue ก่อนแล้วกันเพื่อน ก็สังเกตดูนะครับผมจังหวะแช่ผมมาคือผมจะไม่ รีบแช่แบบมั่วซั่วนะ เราต้องรอจังหวะนิดนึงถ้าเกิดเราแบบมันมีจังหวะที่มันแช่ได้แล้วเราไม่มี skill 2นี่ก็หนักอยู่นะมันจะพลาดจังหวะนั้นไปนะ ก็พยายาม poke ก็ skill 1ก่อนนะครับผมแต่ถ้าเขาโถมเข้ามาเราก็จะพยายามแช่ดักเลยนะครับ มาหลอดมานะครับโดนแช่ดีอย่างเงี้ยเรียบร้อย <laughs> ลงจอดมาปุ๊บก็แข็งเลยนะครับผม เฮ้ยโดนอ่ะ โอ้เสียดายว่ะผมไม่คิดว่ามันจะโดนนะดิ ผมก็กะแช่ดักเฉยๆอ่ะ ดักหนึ่งทีอุ้ยมันจุกว่ะมันหลบว่ะ ไม่เป็นไรแช่ไปโดนแน่นอนแถวนี้ auto attack ไปเรียบร้อย ถือว่าสวยอยู่จะจบบ้านเลยเหรอเพื่อนลิงเข้ามาผมแช่รอฟึบโอ้โห creep มันเข้าไปสูงเกิน กะจะแช่ creep นะทำไมถึงแช่ creep เพราะว่าลิงต้องเข้ามาทุบ creep นะครับ ก็ดูง่ายๆอุ๊ย ผมว่าไม่ค่อยดีแล้วปะ โอ้แช่ไม่โดนด้วย โอ้โห เรียบระเบิดดิตรงนี้ <laughs> เทน ยังไงเพื่อน เพื่อนตี ผมโซนซ้ายไว้ แช่โดนตาย มันกดล้างว่ะโอเคแต่ตายอยู่ เราเสีย offlane นะเขาเสีย roam ผมโซนตรงนี้ไว้ไม่น่าเจอคนแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะอ้อมเข้าจากทางนู้นละเดี๋ยวเรารอแช่ไปที่ dark นะครับเผื่อลิงกระโดดเข้ามาลัด โอเคสวยอันนี้เอาชัวร์นะครับ ผม
This feels so cool.
ลิงโผล่กลางนะ ข้างล่างมีบวกว่ะ ผมเดินไปเติม เรามีบูทแวนนะ บูทแวนเนี่ยเดี๋ยว late game ค่อยขายนะครับ เทนถอยมาเพื่อนเราแช่ไป เอ้าโดน2อย่างนี้ก็ไปคู่ดิเรียบร้อย double kill โอ้โห แช่ทีเพื่อนยิ้มอะผมบอกเลย
An ally has been
<laughs> โป๊กไปหนึ่งที เจ็บไหมล่ะ flick ตามแบบเข้มๆแล้วก็ skill หนึ่งโอ้โหไม่ตาย อ้อยเข้าไปแล้วครับ
Has destroyed
มาหลอดยังไงตีมาหลอด เอ้ยมันเหมือนว่ามันไม่อยากเล่นแล้วดิโอ้โหเขาโดดถึงก่อนไม่งั้นโดนคือโดนผมแช่แน่
Tower has been destroyed.
มาหลอดยังไงเพื่อนไม่อยากเล่นแล้วเหรอหรือว่ายังไงเนี่ย <laughs> ก็ GG นะครับผมเกมนี้ก็ถือว่า มีช็อตที่แช่สวยๆเยอะมากเลยนะครับผมเห็นปะทุกคนสังเกตปะเวลาที่ผมดักเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเจอคนบางทีก็ไม่เจอนะเพราะว่าเราดูจาก minimap นะครับว่าเขาจะเดินไปทางไหนนะครับผมไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็เดินไปดักถ้าเราเดินไปดักเนี่ยมันก็จะไม่เจอหรอกเพราะว่าเราไม่ได้อ่านเกมก่อนไงว่าฝั่งนู้นเขาจะทำอะไรถ้าเกิดเราเห็นจาก minimap อะเราก็จะพอเดาได้ว่าเขาจะทำอะไรนะครับผมมันก็จะดักแล้วก็เจอนะก็ทำ damage ไปเยอะอยู่เมื่อกี้นี้ประมาณ 28% นะครับผมฆ่าไป 12 ตาย 2 assist 12 นะครับผม คือสกอร์ค่อนข้างที่จะสวยนะ <laughs> แล้วก็แบบมีช็อตได้ triple kill ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีการเล่นเตียวเซียนนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกหนึ่งทีนะครับผมเราจะดักแล้วเราจะเจอคนเนี่ยเราต้องดู minimap บ่อยๆก่อนนะครับแล้วเราก็เดานะครับผมว่าเขาจะเดินไปทางไหนแล้วเราก็ไปดักทางนั้นนะครับผม แล้วก็จังหวะการแช่นะ บางจังหวะเราควรจะกัก skill 2ไว้สัก1 stack นะเพราะว่า skill 2มันมี2 stack ใช่ไหม stack แรกเราอาจจะใช้ส่งไปเลยแบบสุ่มอะโดนก็ดีไม่โดนก็ไม่เป็นไรแต่ว่า stack ที่2เนี่ยควรจะเก็บไว้แบบว่า แช่ช็อตที่มัน สามารถแช่ได้ แบบอย่างเช่นเพื่อนเรากำลังถอยมาเราอาจจะมีอยู่1 stack เราก็แช่ดักไป1ทีนะครับผมอะไรประมาณนี้นะฮะก็ skill 2ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือมันถามว่ามันจะใช้แบบแช่ไปเลยแช่ไปมั่วๆเลยได้ไหมมันก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำนะครับว่าให้เก็บไว้สัก1 stack นะครับเอาไว้แช่ในจังหวะที่ เพื่อนเราชงให้ได้อย่างเช่นเทนไถได้แพนด้า stun ได้อะไรประมาณเนี้ยหรือใครก็ได้ในทีมเรามีตัว stun อ่ะ เพราะเพื่อนเรา stun ได้ เราก็ค่อยแช่แบบเก็บไว้แช่ในจังหวะที่มันชัวร์แต่ว่าแช่แรกเนี่ยคือแช่ส่งได้อะไรประมาณเนี้ยแช่กดดันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเทคนิคการดักพุ่มแล้วก็จังหวะการแช่นะครับส่วนการเดินเกมเนี่ยก็ เดินเกมคล้ายๆ mage ทั่วไปเลยนะครับผมจะอารมณ์เหมือนคิกซี่ด้วยนะครับผมก็ phase แรกเนี่ยก็คือพอ wave แรกเคลียร์เสร็จเนี่ยก็เดิน offlane ก่อนนะครับอย่างที่ผมชอบทำในหลายๆคลิปนะเวลาเล่น mage ก็จะเดินไปรังแก offlane ก่อนได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับหรือเวทป่าก็ได้ในคลิปนี้ทำไมผมถึงกล้าเวทป่าเพราะว่าผมรู้ไงว่าลิงเวล2มันไม่เก่งมันเก่งเวล4แล้วลิงต้นเกมมันไม่เก่งนะครับแล้วเตียวเซียนเวล2มันก็เก่งแล้วนะครับผมก็เลยกล้าเวทป่านะแต่ถ้าเราไปเล่นซาต้าอ่ะสมมุติในกรณีที่มันผมยกตัวอย่างเป็นซาต้าถ้าเป็นซาต้าไม่ควรจะเดินเข้าไปเวทนะ ที่ mage ทุกตัวไม่ได้สามารถจะเข้าไปเวทได้มันเป็นบางตัวที่จะเข้าไปเวทได้พวก mage ที่เก่งเวล2อย่างเช่นแรด อิกกี้โรลิออนเตียวเซียนอะไรพวกเนี้ยมันก็จะสามารถเวทได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นไกด์นะหรือว่าเป็นคำแนะนำจากผมนะครับไม่ใช่ mage ทุกตัวจะเวทได้ตอนเวล2นะครับผมก็ประมาณนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับผมใครที่ดูมาถึงตรงนี้ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันหน่อยนะครับผมแล้วก็ขอไลค์ทุกคนหน่อยนะครับคนละ300ขอคลิปนี้สัก300ไลค์ละกันนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับคลิปมันจะได้เปิดการมองเห็น คนจะได้เห็นคลิปผมมากขึ้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นการ support ผมทางอ้อม นะครับผมส่วนใครที่ตามมาคอมเมนต์ผมแทบจะทุกคลิปเนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับที่ support การช่วยเหลือกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ